สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ใกล้ถึงจุดจบแล้ว เทพไทเหน็บแรง วิกฤตโควิด อาจทำให้รัฐบาลไปก่อนวิกฤตรัฐธรรมนูญ โดยเมื่อวันที่ 11 เมษายน ปี 2564 นายเทพไทเสนพงศ์ อดีตสสประชาธิปัตย์ นครศรีธรรมราช ได้โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊ก เทพไทเสนพงศ์ระบุว่า วิกฤตโควิดอาจจะทำให้รัฐบาลไปก่อนวิกฤตรัฐธรรมนูญ ผมได้ดูยอดผู้ติดเชื้อในวันที่ 11 เมษายน ที่มีสูงถึง 967 คนนั้นนับว่าเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อที่สูงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ กำลังจะแตะตัวเลข 1,000 คนแล้ว ถ้าหากจำนวนผู้ติดเชื้อทะลุหลัก 1,000 เมื่อไหร่ ก็ถือว่าประเทศของเรา ตกอยู่ในสภาพที่น่าเป็นห่วง เพราะการมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเกิน 1,000 คน ก็จะมีการขยายจำนวนผู้ติดเชื้อเป็นทวีคูณ อาจทำให้สภาพบ้านเมืองเข้าสู่ภาวะวิกฤต และจะเกิดความเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลจากเหตุ 4 ประการนี้ก็คือ 1. เมื่อจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด-19 มีจำนวนเกินกว่าโรงพยาบาลจะรองรับได้ จะต้องมีการเปิดโรงพยาบาลสนามขึ้นมา จะทำให้ขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลเป็นจำนวนมาก 2. เมื่อมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เป็นจำนวนทวีคูณรัฐบาลจะต้องประกาศล็อกดาวน์ประเทศ จะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจทั่วทั้งประเทศ จะทำให้ธุรกิจต้องปิดกิจการ มีคนตกงานรัฐบาลไม่มีเงินมากพอที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้เหมือนรอบแรก 3. จะทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลอ่อนแอ เพราะเมื่อเกิดปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและปัญหาสุขภาพ ย่อมส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน จะทำให้ขาดความเชื่อมั่น และมีแรงกดดันต่อรัฐบาล ซึ่งจะต้องรับผิดชอบต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด 4. เมื่อรัฐบาลล้มเหลวในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เพราะไม่สามารถหาอุปกรณ์ หรือเครื่องมือในการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด-19 ทั่วประเทศ และไม่สามารถจัดซื้อหรือนำวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึงและเพียงพอได้ ผมเชื่อว่าถ้าหากเกิดวิกฤตโควิดเกิดขึ้นจนรัฐบาลไม่สามารถรับมือหรือควบคุมการแพร่ระบาดได้ จะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาล ก่อนวิกฤตการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอน งานนี้เข้าตาจน 3 ระเบิดเวลาล้มรัฐบาลประยุทธ์ โควิดระลอก 3 เศรษฐกิจรัฐธรรมนูญ การระบาดของโควิด-19 ระลอก 3 นี้แพร่กระจาย ขยายเป็นวงกว้าง จากคลัสเตอร์สถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะ ลุกลามไปยังคณะรัฐมนตรีหรือครม.ทำเนียบรัฐบาล และพรรคการเมืองไปถึงรัฐสภา รัฐมนตรีอย่างน้อยหนึ่งคน ศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ตรวจโควิด-19 มีผลเป็นบวก โดยอ้างว่าเกิดจากคนที่ติดตามทีมงาน ท่องราตรี ผับดังย่านทองหล่อแต่ไม่ได้กักตัว 14 วัน กลายเป็นของขวัญครบรอบวันเกิดการก่อตั้งพรรคภูมิใจไทย 13 ขวบ และประชาธิปัตย์ 75 ปี รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี 8 คนเป็นอย่างน้อยที่ต้องกักตัว Work from Home 14 วัน ภายหลังจากที่พบไทม์ไลน์เดียวกันกับกลุ่มเสี่ยง VIP จากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอกใหม่ มีทั้งเซเลบคนดัง นักการเมือง นักการทูต และรัฐมนตรี เป็นโดมิโนดาวกระจาย ส่งผลให้กรุงเทพมหานครต้องประกาศตัดไฟแต่ต้นลม ยกระดับมาตรการป้องกันจากการงดเล่นน้ำปะแป้ง การสั่งปิดสถานบันเทิง 196 แห่ง กินพื้นที่ 3 เขตได้แก่ เขตวัฒนา เขตคลองเตย และเขตบางแคจำนวน 14 วัน หรือตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน จนถึงวันที่ 19 เมษายน ปี 2564 แม้การแพร่ระบาดโควิด-19 Third Wave รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะยังกล้ากล้ากลัวกลัวไม่งัดไม้แข็งใช้ยาแรงยกเลิกวันหยุดช่วงเทศกาลสงกรานต์และไม่ห้ามเดินทางข้ามจังหวัด ทว่าจังหวัดบุรีรัมย์ชิงประกาศกักตัว 14 วัน ผู้เดินทางจากพื้นที่สีแดงได้แก่ 1. กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี สมุทรปราการ นครปฐม และนนทบุรี หรือต้องผ่านการตรวจ Rapid Test ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ผลเป็นลบ ไม่ต้องกักตัว กลายเป็นบุรีรัมย์โมเดลเพื่อชะลอความคิดของคนที่คิดว่าจะกลับบ้าน ท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ในเทศกาลปีใหม่ไทย อาจจะต้องคิดหลายตลบหลายชั้นมากขึ้น เอฟเฟกต์จากมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 ล็อกดาวน์ สถานบันเทิงใน 3 พื้นที่เสี่ยง และการสกัดการเดินทางข้ามจังหวัดกักตัว 14 วัน กระแทกไปยังการฟื้นฟูเศรษฐกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวและแรงงานในภาคธุรกิจบริการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการปิดกิจการ 14 วัน และการกักตัว 14 วัน ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดง และการงดกิจกรรมสงกรานต์ทั้งหมด วิถีปีใหม่ไทยแบบ New Normal แต่ขณะนี้ยังไม่มีมาตรการเยียวยาลูกจ้างรายวันที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจสถานบันเทิง บริการที่ได้รับผลกระทบจากปิดกิจการ 14 วันที่เป็นรูปธรรมออกมา ขณะที่การแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านมา 2 ปี ของอายุขัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่ประกาศไว้เป็น1ใน 12 นโยบายรัฐบาลเร่งด่วนที่ประกาศไว้ต่อรัฐสภายังลูกผีลูกคน แกนนำรัฐบาลพลังประชารัฐจับมือกับสวถูลู่ถูกัง ร่างรัฐธรรมนูญวาระ3ที่ใกล้คลอดออกมา ลืมตาดูโลกจนแท้งทั้งฉบับขณะที่พรรคร่วมรัฐบาล ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ไม่ทันเกมจนถูกมองว่าเล่นละครตบตา ส่วนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เองถึงแม้จะแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อสาธารณะไม่ขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ยังแบ่งรับแบ่งสู้ที่จะเป็นเจ้าภาพ ชูธง แก้ไขรัฐธรรมนูญเสียเอง จนถูกตราหน้าว่าปากว่าตาขยิบ การแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงกลายเป็น ขี้ใต้สะสมประกายไฟ ปะทุใส่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้ทุกวินาที เมื่อสถานการณ์ทางการเมืองถึงเวลาสุกงอม การควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอก 3 จึงถูกตั้งคำถามว่ารัฐบาลกาดตกเสียเอง กระทบการแก้ปัญหาเศรษฐกิจผสมโรงกับข้อกังขาถึงความไม่จริงใจของรัฐบาลในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โควิดเศรษฐกิจและการแก้รัฐธรรมนูญที่มีความไม่เป็นประชาธิปไตย สวเฉพาะกาล 250 คน สนิมสร้อย กัดกร่อนความไม่ชอบธรรม การได้มาซึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์อยู่แล้ว เป็นระเบิด 3 ลูกสุมเชื้อไฟ สร้างเงื่อนไขรอเวลา ล้มรัฐบาล ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชนและประชาชาติธุรกิจ ขอขอบคุณที่ได้เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ